ถ้าหยุดเวลาไว้ได้แค่นี้ ก็คงจะดี งั้นเรามาสัญญากันไหมคะ
ทำไมอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรนะ คุณพ่อใจนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ทุกอย่างมันจะผ่านไป น้องแก้ว โอ้ย
ถ้าหยุดเวลาไว้ได้แค่นี้ ก็คงจะดี
เรามาทำสัญญากันไหมคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เราจะไม่เอามันมาตัดสินเรื่องของเราสองคน
เศร้าอ่ะสิ่งนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเลขนั่น แล้วถ้าคุณสืบเรื่องตัวเลขของโอเลน่ามาได้ เราก็จะชนะการประมูลนั้นได้ไม่ยาก
จี ไหนมาปอบ
แกกับทายาทสุพิรีเป็นอะไรกัน
แล้วอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวคือขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
ใช่เหมือนเป็นไบโพลเดิน
เฮ้ยแบบงงเลยล่ะ งงเชียวล่ะ
เราจะไปร่วมมือกับราเช
ไม่ใช่อ๋ออาจจะใช่ อาจจะใช่นะ
ก็ อี พี น่าจะเป็นคำตอบนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ คนอุตส่าห์ทุ่มเทไปอ่ะ ให้ใจอ่ะ
อาจจะยังนะ
แต่แบบ หนักจริงหนักจริงขู่หนักขู่ทั้งวันทั้งคืน
เธอจะไป
อาหก
อ๋อ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Harmony Secret อี พี ห้า นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สี่ทุ่มครึ่งค่ะ ก็มาติดตามว่าชีวิตของพวกเรา สี่ คนเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็รับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือว่า ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เย้ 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 เย้
เธอจะเที่ยวมาดี แค่เธอพูดมาว่ารักไม่รักมันจะเป็นความลับ